อยากถามว่าพี่ waii โกรธปะเนี่ยพี่ waii โกรธปะเนี่ยถ้าถามอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่ได้ยินนะ
waii waii บอกวันนี้ไม่โกรธ
อะไรอ่ะ
อยากถามว่า พี่ waii เลิกกับพี่อองตวนเพราะอะไรอะคะ
ถามว่ารักเขา มากมายแค่ไหน ถามว่าเกลียดเธอมากแค่ไหนดีกว่ามั้ง
โอ้ยแนนแนนแนนเราหลังไมค์กันนะ
ต้องตอบแล้วครับ waii ครับ
ไม่
ช็อกดิ ช็อกแป๊บ waii ยังไง
ฮะ
ยังไงคำตอบ คำตอบ
กินหัวไหม เดี๋ยว กินหัวไหม
waii ตอบมา
ไม่ไม่ก็ เออไม่มีเหตุผลอะไรหรอกคือต่างคนต่างทำงานเนาะตอบแบบศิลปินละกันดูแบบ innocent อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คำถามอื่นมีไหมครับแนน
ไม่ไหว
คำถามนี้ waii ไม่ตอบอะครับ
ตอบไปแล้วไง ตอบแล้วตรงๆอย่างเงี้ยแหละ
เอาคำถามอื่น
ก็ต่างคนต่างทำงาน
คำถามอื่น
คำถามอื่นบ้างคำถามอื่นบ้างขอลึกๆลึก
แถม นี่ลึกลึกไม่พออันเนี้ย
ไม่มีแล้วค่ะ
ลึกไม่พอคำถามเนี้ย
ๆเอาแบบให้ไปต่อไม่ได้มีไหมคำถาม
ถามว่ารักเขา
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง